ขอไข่ขอไข่เจ็ดศูนย์ศูนย์สามเจ็ดศูนย์ศูนย์สามระยองขอไข่ขอไข่เจ็ดศูนย์ศูนย์สามระยอง ขึ้นสั่งตะบับ ออกซ้ายออกซ้ายออกซ้ายต่างระดับออกซ้ายต่างระดับ เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายกลับเดี๋ยวมาพุทธเลี้ยวซ้ายกลับมาตะพุทธ เลี้ยวซ้ายกลับมาทางมาตะพุทธแล้วแยกชนรถตำรวจเปลี่ยน ลงมา ลง ไม่ลงกูยิงนะ ลงมา ลงมา
เว้นเว้นระยะห่างเข้าใจเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ตรวจ เอ ที เค หน่อยเอาเอาขึ้นไปนั่งก่อน